ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุด ชุดเล็กๆแต่ไม่เล็กสำหรับชุดนี้ครับลูกค้าก็คัดสรรอะไรหลายๆอย่างมากด้วยเป็นขุมพลัง power ครับนี่ก็เป็น AB 600 CR ครับเป็น power ที่มีคอร์สในตัวนะครับสามารถแยกขับเบสขับกลางเลยในตัวเลยครับไมค์ลอยได้ไปด้วยปลั๊กไฟได้ไปด้วยครับพร้อมด้วย mix อีกหนึ่งตัวฟังก์ชันครบครับเอฟเฟกครับเช็คโอ้โหถือว่าคุ้มมากชุดนี้ราคา 31,900 บาทเท่านั้นครับผมครับพร้อมด้วยเบสเทอร์โบ 15 2 ใบ กลาง A2 2 ใบครับงานตู้เราเป็นงานไม่อัดทั้งหมดครับผมชุดนี้เหมาะสำหรับท่านในที่ต้องการพกพาครับหมอทำขวัญครับถือว่าครบตอบโจทย์เพราะว่ากลาง A2 นี้ครับได้เสียงไมค์ที่ชัดและมีคุณภาพมากสำหรับเสียงกลางตัวนี้ของเราครับผมครับไปเราทดสอบฟังเสียงครับผม
อยู่เพียงแต่ไทยพอละ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ฝากโลกทางใจพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่เธอ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามมันหนาว ฝากไปกระสีหัวใจเบาเบา เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่14 กุมภาพันธ์ชายจำเราเชื่อชายก็เดินออกไปบ้าให้เสียงคิดว่ากันมาเฮานั่งคุยกันคือว่าลงอัลบั้มวิ่งรังนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอนสารจะเดินเก็บพอวันนั้นแน่ใคร
เป็นไงครับการทดสอบฟังเสียงครับผมบอกเลยว่าชุดนี้คุ้มมากครับผมไม่ว่าเป็นการร้องเพลงครับผมการเปิดเพลงครบจบในชุดเดียวครับแต่ชุดนี้ผมแนะนำเป็น เน้นพูดไปในความชัดของไมค์ครับทดสอบในความชัดของไมค์ได้เลยครับไม่ว่าเป็นเอฟเฟกต์เช็คเช็คได้หมดไม่ว่าเป็นเอ็กโคครับ ทดสอบ นี่มีครบใน mix ตัวนี้ครับผมใช้งานได้หลายแบบจะร้องเพลงอยู่บ้านฟังเพลงอยู่บ้านดูหนังฟังเพลงออกงานย่อมได้หมดสำหรับชุดนี้ 31,900 บาทเท่านั้นจากเอกซาวด์ผมขอบคุณครับผม